ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเนี้ยผมเล่นไอ้ augment ของ Gragas เนี้ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ และเกมแรกผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วเกมนี้คือหลังจากที่ผมเล่นจบไปแล้ว ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเก่งขนาดนั้นอีกเหมือนเดิมครับทุกคน ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น augment ที่ไม่ได้แบกขนาดนั้นเว้ย Gragas มันไม่ได้ทำให้ Gragas เก่งแบบเวอร์ไปเลยถึงขั้นแบบแบกได้ขนาดนั้นอ่ะ สุดท้ายผมก็ต้องไป roll หาตัวอื่นมาช่วยแบกอีกทีนะครับ นั่นคือ augment ของ Gragas นั่นเอง The Chug Bug นะครับก็จะทำให้ Gragas เรากลายเป็น fighter นั่นแหละ รอบที่แล้วผมลองเล่นกับบอร์ดของเดวินิคอปไปให้ Gragas เป็นตัวแบก ผมก็รู้สึกว่ามันไม่เก่งขนาดนั้นเว้ย รอบนี้ผมก็เลยจะไปลองเล่นเป็นบุยเซอร์แบกแทนนะครับ ไม่ใช่บุยเซอร์แบกเป็นบุยเซอร์กับ Gragas แทนนะครับ ให้ Gragas เป็นแบบเลือดเยอะๆไปเลยเนาะแล้วผมก็จะ roll คู่กับเทคคีด้วยนะครับ นั่นก็คือไอตัวของฟิดเดิลใช่ roll คู่กันเลย 2 ตัวนี้นะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้มันจะไปรอดหรือเปล่านะ อันดับผมอาจจะไม่ค่อยแบบเวอร์สักเท่าไหร่นะครับตานี้แต่บอกเลยว่าก็เล่นสนุกอยู่แหละ แต่มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะแล้วแม่งแอบ roll ยากด้วยเว้ย <laughs> ก็คือแม่งต้อง roll เวล7อะฮิต3ดาวที่ ก่อน stage 5ให้ได้อะแล้วมันยากนะครับ ถ้าเกิดไม่ฮิตก็คือไม่ฮิตเลยแต่ถ้าเกิดฮิตตัวเดียวแม่งก็ไม่ได้แบกได้ขนาดนั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะก็เลยเอามาเล่นเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนลองเอาไปเล่นตามดูเผื่อแบบจะเล่นได้เก่งกว่าผมนั่นเองโอเคช่วง stage 2ผมก็ได้เป็นฟิดเดิลกับ Gragas มาเรียบร้อยนะก็เก็บตังค์ไปก่อนนะครับ เล่นแพ้ไปก่อนช่วงต้นเกมคือเห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ยแม่งไม่แบกเลยช่วง stage 2อะ <laughs> โอเค ส่วนไอเทมที่ผมจะทำให้ Gragas ก็จะมีเป็น2ไททันเลยเพราะว่าผมจะเล่นกับบุยเซอร์ใช่ไหมเลือดมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็คือจะใส่ไททัน2อันเลยเพราะว่าจะให้เกราะมันเยอะด้วยนั่นเอง และอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นดูดเลือดนั่นเองนะครับ ก็คือ Bloodthirst หรือไม่ก็ HOJ เนาะส่วนฟิดเดิลนี่ผมจะทำเป็นJG ให้มันแล้วก็อาร์คแอง2อันเลยนะครับ แบบแรงๆไปเลยอ่ะเพราะยังไงกองหน้าเราก็ถึกอยู่แล้วนะครับในความที่มี Gragas ด้วย แล้วผมก็อาจจะ roll คู่กับเมอร์ดิไคเซอร์ด้วยนะครับ ว่าเมอร์ดิไคเซอร์มันเป็นทั้งเท็กชี่แล้วก็เป็นทั้งบุยเซอร์เลยก็คือผมจะ roll 3ตัวนี้เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัว 3 บาทเว้ยทุกคนมันต้องใช้เงินเยอะมาก แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ฮิตก็คือมันจะไม่ฮิตเลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาก็อาจจะเล่นเหมือนกันก็นั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันตานี้มันจะรอดหรือเปล่านะ Augment ที่ 2 เป็น augment เงินนะครับ ผมก็น่าจะหยิบเป็น Coronation ไปเพื่อที่จะให้บอร์ดผมมันเก่งขึ้นนะครับ เพราะว่าจะได้มี combat มานิดนึง โอเคก็ผมก็รีบขึ้นเวลนะ ไป roll เวล7นะครับ ไม่น่าจะ roll เวล8ได้แน่นอน เพราะว่าเงินไม่น่าจะพอแน่ครับ แล้วก็ roll เวล8ก็มีเปอร์เซ็นต์เจอน้อยกว่านะ เราต้อง roll ถึง 3 ตัวเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะ roll เวล7แหละ บอร์ดผมตอนนี้ก็เปิดเป็น4 Bruiser ได้เรียบร้อยนะครับ และด้วยความที่ creep มัน drop Gragas มาให้ผมเยอะมากเลยเว้ยผมก็เลยได้ Gragas 2ดาวมาแล้วนะครับแล้วมาดูกันว่า Gragas 2ดาวมันจะแบกได้หรือเปล่า ซึ่งมันเป็นตัว 3 บาทอะไอ้เหี้ยแล้วมี augment ให้อีกอะจริงๆมันน่าจะแบกได้แล้วนะเว้ย เปิด4บุยด้วยไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับในรอบ stage 3เนี่ย ผมก็น่าจะไป roll อีกทีนู่นแหละครับ stage 4แหละ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้รอบที่ผมเอาไปเล่นกับเดวินิคอปอะมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือกากัสมันบางเว้ยทุกคน เราใส่ให้มีดูดเลือดให้มันก็จริงนะ ได้ความสามารถจากเดวินิคอปก็จริงอะแต่มันไม่ถึกเลยเว้ยคือมันตายง่ายมากแล้วผม roll มัน3ดาวใช่ปะแล้วกว่าผมจะขึ้นเวล9ไปหาเคได้คือคนอื่นเขาแย่งไปหมดแล้วผมก็เลยคิดว่าน่าจะยากครับไปเล่นกับเดวินิคอปอะเราต้องใช้เคในการช่วยแบกด้วยผมก็เลยคิดว่าเล่นกับบุยเซอร์นี่แหละเพราะว่าเราจะได้ roll ไอตัวที่ผมบอกไปตอนแรกใช่ไหม3ตัวเลยหลักๆนะครับถ้าเกิดเรา roll 3ตัวนั้นได้ก็อาจจะแบบชนะได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่าเล่นกับเดวินิคอปมันไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นน่ะผมก็เลยมาเล่นกับบอร์ดบุยเซอร์ดูแต่ว่าเห็นไหมทุกคน stage 3คือผมยังแพ้อยู่เลยขนาดปากกากัด2ดาวด้วย damage มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ จ <laughs> ริงๆมันควรจะแบกได้แล้วนะ <laughs> ไอ้3 บาท2ดาวในรอบ stage 3นี่คือเรานำคนอื่นแล้วนะแต่คือเรายังแพ้อยู่ครับนั่นแหละก็คือบอกแล้วว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับรอบนี้ผมขึ้นเวล7มาแล้วนะก็ได้ฟิดเดิลเพิ่มมา1ตัวนะครับก็เก็บไว้นะยังไม่เจอกากัดเพิ่มนะครับแล้วก็ของตอนนี้คือผมพยายามจะหาไททันให้มันเพิ่มอีกอันหนึ่งนะและอีกชิ้นหนึ่งผมก็จะทำเป็น Bloodthirst นะครับให้มันแบบถึกๆไปเลยอ่ะยังไงมันก็เลือดเยอะอยู่แล้วครับให้ไททันมันได้เกาะ damage มันก็น่าจะได้จากไททันด้วยนะครับก็นั่นแหละไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะด้วยความดวงดีอีกแล้วนะครับ creep แม่ง drop กากัสเพิ่มมาให้อีกตัวหนึ่งคือชิลจัด <laughs> อันนี้คือ encounter ของห้องนี้นะครับทำให้เราได้ไข่เลือกได้นะว่าเราจะให้ไข่ cast ได้ในกี่รอบนะครับผมเลยเลือกแบบเต็มที่มาเลยอะเพราะว่าบอร์ดผมคิดว่าบอร์ดผมไปได้แน่นอนนะครับ13รอบก็เลยเก็บมาเลยครับแล้วผมก็เลย roll นะ slow roll นะครับได้กากัสมาเป็นตัวที่5เรียบร้อยแล้วแล้วผมเจอเวียโก้ด้วยนะครับใน shop ผมก็เลยเอาไปเล่นนะติดเทคคีด้วยนะครับคู่กับหมอดเนาะก็ได้แล้วก็น่าจะแบก ได้นิดนึงหรือเปล่าเวียโก้อ่ะมันน่าจะเก่งแหละก็เดี๋ยวค่อยหาของให้มันนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เล่นเป็น carry หลักนะเอามาแบบเสริม damage นิดหน่อยเฉยๆแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่ากากัสมันไม่ได้แบกขนาดนั้นนะผมได้เป็นของไหมมันแบบ BS 2ชิ้นเลยนะก็คือ Bloodthirst กับไททันนะครับเดี๋ยวเราหาไททันให้มันอีกชิ้นหนึ่งก็จะแบบถึกสุดแล้วอ่ะไอ้แค่เก่งเปล่าไม่รู้แต่คือได้ของ BS แล้วอ่ะ โอเคก็ได้ฟิดเดิล2ดาวมานะครับก็เดี๋ยวหาเป็นอาร์คแองให้มันอีก2ชิ้นหรือไม่ก็ของแบบพวกของเวทอะไรพวกนี้ให้มันนะครับก็คือจะเป็นตัว carry แถวหลังให้เรานั่นแหละแต่คือระยะแค่2ช่องเองไง <laughs> ส่วน augment สุดท้ายผมหยิบเป็น Portable Force นะครับเพราะว่าลุ้นว่าจะได้แบบอะไรที่จะทำให้กากัสเราเก่งขึ้นนะผมน่าจะหยิบเป็น Light Shield นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าเลือดมันเยอะอยู่แล้วอ่ะและ Light Shield มันแจกโล่ให้เพื่อนได้เรื่อยๆครับผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะเอามานะอันอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ Light Shield น่าจะดีสุดแล้วผมก็ใส่ให้หมดไปเลยแล้วก็น่าจะให้หมดเป็นแท้งหลักนะครับโอเคเดี๋ยวผมถ้าเกิดผมเจอไอตัวของชื่ออะไรนะโชแกต2ดาวผมก็อาจจะเอาให้มันมาถือก่อนนะครับถ้าเกิดได้หมด3ดาวค่อยโยกไปให้ใหม่ โอเคนี่ผมก็ roll นะ slow roll นะครับได้กากัสมา6ตัวเรียบร้อยแล้ว ส่วนในรอบวงนี้ผมหยิบมาเป็น belt นะครับ เพราะว่าไอ้ของที่เหลือคือไปหมดแล้วนะครับ ที่เราต้องการน่ะไม่ว่าจะเกาะหรือว่าตะหลิวก็ตามนะไปหมดแล้วเดี๋ยวได้มาเป็น belt นะครับ belt นี่ผมน่าจะเอาไปทำเป็น Warmog หรือเปล่า เอาให้แบบตัวแท้งเรามันถึกแบบสุดๆไปเลยนะครับ อันนี้ผมก็ roll ต่อนะ ได้ Gragas อยู่แค่ 6 ตัวนะครับ ยังไม่ได้เพิ่มได้ Fiddle เพิ่มมาเป็นตัวที่ 5 เรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเกิดได้ 3 ดาวก็จะดี แต่ว่าตัวที่ผมอยากจะให้มัน 3 จริงๆ คือ Mord เว้ย เพราะว่ามันเป็นแท้งหลักเราอะแต่มันมีคนเล่นด้วยอะดิ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำไม่ได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมอาจจะต้องไปใช้เป็นโชแกต2ดาวแท้งแทนนะครับ แต่ Mord 3ดาวจะดีกว่านะ นี่เจอ Mord เพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันมีคนเล่นเล่นไอ้นี่ contest เราดิ ว่าน่าจะทำไม่ได้นะครับ ได้ Gragas เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง รอบนี้ผมน่าจะ roll ดาวเลยนะครับ เพราะว่าอยากจะฮิตเต็มทีแล้ว อยากจะให้มันฮิตก่อนเข้า stage 5 ให้ได้ครับ แต่หลังจากที่บอร์ดเราได้ 2 ดาวหมดแล้ว คือมันก็พอไปได้นะ Fiddle มันก็จะพอช่วยแบกได้อยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าท้ายเกมอ่ะไอ้พวกบอร์ดที่มันแบบไปไกลๆแล้วอ่ะเราจะไปสู้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเราตามไม่ทันนะเราจะไปหาตัว 5 บาทมาสู้คนอื่นเขาน่าจะตัดไปหมดแล้วอ่ะไอตัวที่ผมอยากจะเติมก็คือตัวของเวียโก้นี่แหละทุกคนที่จะเป็นตัวแบกช่วงท้ายเกมเนาะแล้วก็ไอพีเคเรานั่นแหละแต่คนอื่นเขาน่าจะเอาไปหมดอะซึ่งผมไม่น่าจะฮิตแน่นอน แล้วอย่างที่บอกเลยว่าเรา roll ตัว 3 บาทแม่งใช้เงินเยอะมาก ผมไม่รู้ว่าผมจะขึ้น 9 ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำนะรอบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราขึ้น 9 ไม่ได้ เราไปเจอบอร์ดที่เล่นพวกตัว 5 บาทยังไงเราก็มีสิทธิ์แพ้สูงเว้ยโอเคก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะตานี้นะครับรอบนี้ผมได้เป็น Gragas เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะขาดอีกแค่ตัวเดียวเองนะครับใครจะฮิต3ดาวแล้วโอเค ผมน่าจะ roll หมดเลยเพราะว่าผมอยากจะฮิตแล้วและเรียบร้อยนะครับมาแล้ว Gragas 3ดาวคือเป็น timing ที่ฮิตดีมากเลยนะเว้ยคือนั่นแหละ ถ้าเกิดมัน3ดาวแล้วว่าแม่งจะแบกได้หรือเปล่านี่แหละ ทุกคนประเด็นเลย <laughs> จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวอื่นอ่ะเป็นตัวแบบเซตอื่นอ่ะตัว3บาท3ดาวนี่คือแม่งแบกได้แน่นอนอ่ะฮิตไวขนาดเนี้ยยังไงแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ขึ้น9ได้สูงเลย แต่นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเว้ยผมไม่รู้ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิด Fiddle ผมไม่3ผมก็ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าด้วยอ่ะเออมันยากนะครับเล่นไอ้ augment เนี้ยคือเหมือน Gragas มันเป็นแค่ตัวแท้งที่มี damage นิดเดียวเว้ยเห็นไหมทุกคน damage ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้นเลยแม่ง3ดาวแล้วแม่งควรจะตบตายตบตายเลยหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่เว้ยทุกคน damage หลักๆอาจจะมาจาก Fiddle 2ดาวของ1ชิ้นด้วยซ้ำนะทุกคนดูดิ แต่ว่าผมยังไม่ตัดสินใจขึ้นเวลนะครับ ผมน่าจะ roll หาฟิดเดิล3ดาวกับ mod 3ดาวให้ได้ก่อนแล้วผมค่อยขึ้นเนาะโอเค ก็เดี๋ยวเก็บเงินนั้นก่อนนะครับ โอเค ได้ mod มา 6 ตัวแล้วนะ ขาดที่แค่ไม่กี่ตัวเองแล้วได้โชแกตมานะครับ ส่วนไอเทมที่ผมก็พยายามจะหาให้ฟิดเดิลนะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2 ชิ้นครึ่งเอง ก็ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะแต่ยังดีที่ผมได้เป็นไททัน2ชิ้นให้กากัดเรียบร้อยแล้วนะ ส่วน HOJ นี่ผมน่าจะใส่ให้ฟิดเดิลหรือเปล่า และอีกชิ้นหนึ่งผมน่าจะใส่เป็นAdaptive แหละเฮ้ยไม่ใช่ Statikk Shiv นะครับพูดผิดขออภัย เออนี่แหละครับ แต่จริงๆ อยากได้เป็น Arc Ang มากกว่า แต่ว่าไม่ drop ล็อตมาเลยเว้ย ก็น่าจะได้แบบประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมา roll กันต่อครับ หา mod กับฟิดเดิล3ดาวให้ได้แหละ พอมีภาพแหละบอร์ดตอนนี้เขาทุกคนมันเป็น timing ที่เราคิดไวมากเว้ย แต่ถ้าเกิดทุกคนไอ้พวกคนในห้องอ่ะเขาไปเวล9กันได้แล้วอ่ะหา5บาท2ดาวมาสู้กันได้แล้วเงี้ยเออผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่าเนาะเออแล้วผมต้องขออภัยไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันว่าวันนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมรู้สึกเป็นไข้อยู่นะเดี๋ยวดิเสียงผมค่อนข้างจะแหบเลย <laughs> แล้วก็สมาธิในการแบบคิดคำพูดด้วยคือแบบบางทีอาจจะมีพูดผิดบ้าง พูดมึนๆบ้างอันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยคือเป็นไข้อยู่ทุกคน ไปตากฝนมามั้งแล้วโดนไข้ไปเลยคลิปที่แล้วก็เป็นมั้ง <laughs> ผมพากในวันที่เป็นไข้เนี่ย2คลิปเลยนะเพราะว่าผมกะจะทำไหวอะเออผมก็เลยทำไปก่อนนะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้แม่งจะเป็นไข้หนักหรือเปล่าผมก็เลยทำไปก่อนแหละนั่นแหละครับทำดองไว้อะเนาะแต่ว่าผมไม่อยากหยุดไงก็อยากทำแบบมาลงให้ได้ทุกวันนะไม่อยากหยุดนะไม่อยากบิดทุกคนไง โอเครอบนี้ผมน่าจะตัดสินใจขึ้น8เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมอยู่ตอนนี้ไปผมก็ไม่ได้อะไรแล้วว่าผมน่าจะตัดสินใจขึ้น8ไป roll แบบเผื่อเจอพวกตัว5บาทมาช่วยเล่นมากกว่านะครับ ก็เลยขึ้นมาเลยละกันได้เป็นป๊อปปี้มานะป๊อปปี้นี่ผมเอาไปเล่นนะเพราะว่าผมจะเล่นโคโบโกะไงป๊อปปี้มันก็เป็นไซเบอร์บอสนะครับทุกคนก็น่าจะเอาไปเล่นแน่นอนเพราะว่าจะติดไซเบอร์บอสคู่กับโคโบโกะ โอเคแต่ว่าถ้าเกิดเราขึ้น9ได้ผมก็จะเอาเป็นไอเคมาลงแล้วก็จะได้เป็นแบชชั่นด้วยนะติดกับป๊อปปี้นะครับแล้วก็ได้เป็นเดวินิคอฟด้วยบอร์ดแล้วก็จะเก่งมากขึ้นแหละแต่อย่างที่ผมบอกเลยว่าผมจะขึ้นเวลไปทันคนอื่นหรือเปล่านี่แหละ <laughs> คนอื่นก็อาจจะขึ้นเวลไปได้ก่อนนะไปหาพวกตัวเวียโก้เคมาเล่นก่อนเนี่ยผมก็มีหมดสิทธิ์ที่จะ roll หาเลยแหละ นั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะกากัดแม่งไม่แบกเลยดูดิไอ้เชี่ยคือมันควรจะแบกมากกว่านี้เปล่าวะ เจอ mod 3ดาวนี่แหละคนนี้แหละทุกคนที่เขาเล่น contest mod เราอะผมก็เลยหา mod ไม่เจอเนาะ โดนกระทืบไปนะครับตานี้แพ้แบบเกือบเต็มบอร์ดเลยกากัด damage 5,000 3 ดาว3 บาท3 ดาว damage 5,000 โคตรอ่อนโอเคก็นั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกแล้วมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นน่ะ โอเคผมได้ฟิดเดิลเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นฟิดเดิลเรา ได้แซกมานะครับแล้วก็การเลนนี่ผมน่าจะเอาไปเล่นมั้งเพราะว่า มันติด มันจะได้แบบ mod ของการเล่นมาอาจจะได้เป็น mod ของบอยเซอร์อะไรเงี้ยเราเอาไปใส่ให้ตัวอื่นมันก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคนี่ผมได้ฟิดเดิล3ดาวเรียบร้อยนะครับแต่ mod นี่ผมน่าจะไม่ roll แล้วว่ะทุกคนผมน่าจะขายทิ้งแหละเพราะว่าอย่างที่บอกเลยไอคนนั้นมันเล่นน่ะน่าจะขายทิ้งนะครับไม่น่าจะเก็บแล้วน่าจะขึ้น9ดีกว่าไปหาพี่เคมาช่วยแบกท้ายเกมดีกว่าแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่าบอร์ดอนิมาสควอตแม่งก็ใช้เคเว้ยแล้วเขาเวล9เงิน50ไปแล้วอ่ะและไอคนเล่นไอ้นี่ก็ รวยเหมือนกันไอคนเล่นGolden Ox อ่ะนั่นแหละครับเขาน่าจะตัดเวียโก้แน่นอนซึ่งนั่นแหละครับผมหา5 บาทไม่เจอแน่ๆตานี้ <laughs> จากที่ไป scout ดูนะครับบอร์ดที่ผมคิดว่าผมสู้ไม่ได้ก็คือบอร์ดของ Golden Ox เนี่ยหนึ่งและไม่ใช่บอร์ด Golden Ox พูดผิดครับบอร์ดไอ้ Strategist 5ไอ้บอร์ดคนที่เล่น mod 3ดาวแหละนั่นคือผมสู้ไม่ได้แน่และอีกบอร์ดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมจะสู้ไม่ได้ก็น่าจะเป็นบอร์ดมาสคอร์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอร์ดนั้นมันขึ้นไปหาออโรรา2ดาวได้ผมมีสิทธิ์ที่จะแพ้สูงมากเลยนะครับแต่ว่าไอ้บอร์ดคนนี้ผมสู้ได้อยู่นะ Syndicate นะครับเขาไม่ได้ roll ไอ้ตัวของ Twisted Fate 3ดาวนะเขาน่าจะเล่นเป็นมิดฟอร์จูนแทนแต่มันไม่ได้แบบฮิตขนาดนั้นอ่ะก็เลยไม่ไหวนะครับผมก็เลยชนะได้อยู่ นั่นแหละครับไว้มีโอกาสผมจะมาเล่นให้ดูนะไอ้บอร์ด Syndicate Twisted Fate reroll อ่ะผมก็บอกว่ามันเก่งเอาเรื่องเหมือนกันผมเจอบ่อยอยู่เอาเรื่องเลยแหละโอเคก็จบ stage 5เรียบร้อยแล้วตอนนี้เหลือประมาณ4คนสุดท้ายผมสู้ไอ้คนสุดท้ายได้เว้ยแต่ว่าไอ้2คนที่อยู่ที่1กับที่3นี่คือผมสู้ไม่ได้เลยบอร์ดเขาเวอร์ไปแล้วเนาะ โอเคจบรอบคลิปนี้มาผมหยิบมาเป็นอาร์คแองนะครับก็น่าจะเอาไปใส่ให้ฟิดเดิลหรือเปล่าฟิดเดิลผมน่าจะถอดไอ้ Strategist ออกไหมใส่เป็นอาร์คแองแทนนะครับใช่น่าจะใส่แบบนี้เลยเพราะว่าอยากให้แบบ damage ล้นๆไปเลยนะครับหรือไม่เอาหรือใส่เป็น sheep อันหนึ่งโอเคใส่เป็น sheep อันหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาไปให้ใครใส่อีกแหละ sheep อันเนี้ย <laughs> ก็เลยใส่เป็นJG ให้เวโก้ไปแทนนะครับ โอเคก็เดี๋ยวขึ้น9ดีกว่าไป roll หาพี่เค2ดาวให้ได้และไอคนนี้เขาเวล9ออโรรา2ดาวไปแล้วไงคือผมสู้ไม่ได้แน่ๆไอ้เชี่ยกากัสแม่งก็ไม่ได้แบกขนาดนั้นนะดิ เห็นไหมทุกคนสู้ไม่ได้เลยว่ะกากัสแม่ง damage 5,000ไอ้เหี้ยตัว3บาท3ดาวผมจะหลุด <laughs> อ่อนจังวะโอเคผมเจอเคเรียบร้อยแล้วก็ลงไปนะครับได้เดวินิคอปแล้วก็ แบชชั่นด้วยแต่ว่าผมยังหาไอตัวของโคโบโกะไม่เจอนะถ้าเกิดผมเจอผมจะเอามาแทนไอตัวของโชแกตนะครับเอ้ยไม่ใช่โชแกตเอาตัวไอ้นั่นไอตัวไหนวะที่มันเนียนๆอยู่ในบอร์ดอ่ะไอ้นี่ไอชื่ออะไรนะดรบันโดตัวเนี้ยครับที่มันจะเนียนๆอยู่ในบอร์ดเราแหละถ้าเกิดผมเจอโคโบโกะผมก็จะเอามาลงแทนนะได้ไซเบอร์บอสด้วยนะครับแล้วก็หามัน2ดาวได้ก็จะให้มันเป็นตัวแบกเลย โอเคอันนี้ผมให้ของไอเคไปก่อนนะให้มันช่วยแบบทำ damage ไปก่อนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับกับบ้าน5 Strategist นี่ผมสู้ไม่ได้แน่เว้ยบ้านนี้อย่างที่ผมบอกเลยตอนแรกนะครับคือบ้านมันเวอร์ไปแล้วมี mod 3ดาวด้วยยังไงผมก็แพ้แน่นอน มาครับชีวิตสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับแล้วผมเจอโคบุโกะเรียบร้อยแล้วก็ได้แบบ full board สักทีนะตอนนี้นะครับเอาไปแทนดรมุนโดเลยก็นี่จะเป็นหน้าตาบอร์ดแบบที่ ในอุดมคติเลยทุกคนนี่เลยหน้าตาบอร์ดแบบนี้เลยเหลือแค่หา mod 3ดาวให้ได้ก็จะเก่งกว่านี้นะครับถ้าทุกคนเอาไปเล่นตามนะไอ้ augment ของ Gragas นี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะถ้าเกิดอยากเล่นขำๆก็เล่นได้แล้วครับ <laughs> นี่เลยหน้าตาบอร์ดประมาณนี้เลยเห็นไหมนี่เลยนะครับถ้าเกิดได้ mod 3ดาวอีกตัวหนึ่งผมว่าน่าจะเก่งกว่านี้นะเพราะว่าเราจะมีตัวยืนได้แบบนานกว่านี้แต่นั่นแหละครับเราหาไม่ได้เพราะว่าไอ้คนนั้นมันเล่นอยู่อะเนี่ยไอ้คนเนี้ยไอ้เจ้าคือแม่ง roll mod เฉยเลยแล้วแม่งตัดโคโบโกะด้วยเล่นพิเคอีกและไอ้บ้านของ Golden Ox แม่งก็ตัดไอ้ตัว เวียโก้ผมอีกก็นั่นแหละครับก็น่าจะแพ้ไปนะตานี้นะเพราะว่าผมสู้ไอ้บ้านนี้ไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> โอเคก็ได้จบไปนะครับตานี้ถ้าเกิดได้มาก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะไอ้ augment ของ Gragas นะครับแต่เตือนไว้ก่อนว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับก็ถ้าเกิดอยากเล่นขำๆก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะโอเคก็น่าจะจบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขออภัยเรื่องเสียงเรื่องคำพูดด้วยอาจจะมึนๆมึนๆงงๆอะไรนิดนึงนะครับแหบๆหน่อย <laughs> ขออภัยไว้ก่อนเพราะเป็นไข้จริงๆเนาะโอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมใครอยากสนับสนุนผมก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะไว้เจอกันครับผมสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน